พี่น้องประชาชนชาวโคราชที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมก็ถือโอกาสนี้ได้ แสดงความยินดีนะครับกับ คุณหมอวรรณรัตน์ ชาญนุกูลนะครับท่านนายก เทศมนตรีนครนครราชสีมาท่านใหม่ แล้วก็ คณะ สมาชิกสภาเทศบาลชุดใหม่ทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านจาก สี่ เขตนะครับในโอกาสที่ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนชาวโคราชก็ขอแสดงความยินดีไว้ณโอกาสนี้ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับ ได้ขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนชาวโคราชทุกท่าน ที่ได้ให้ความไว้วางใจ กับ ทีมโคราชชาติพัฒนา เลือกนายกเทศมนตรีและคณะสท ยกทีมนะครับเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวโคราชที่ยังไว้วางใจ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณผู้มีส่วน ในการสนับสนุน ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา คุณเทวัญ ลิปตพัลลภ ท่าน อดีตสสวัชรพลโตมรศักดิ์นะครับแล้วก็ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับท่าน กำนันเบ้า แล้วก็ท่าน ผู้มีเกียรตินะครับอีกเป็นจำนวนมากที่ได้ช่วยกันนะครับทำงานสนับสนุน จนกระทั่งได้รับความสำเร็จในวันนี้ แล้วก็คนสำคัญที่สุดนะครับที่ผมต้องขอขอบพระคุณเลย ก็คือคุณหมอวรรณรัตน์ ชาญนุกูลนะต้องขอบคุณพี่หมอมากๆเพราะว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญ แล้วก็ท่านอดีตนายกเทศมนตรี ประเสริฐบุญชัยสุข ที่ได้ทำงานมาครบเทอมสี่ปี ก็ได้สร้างผลงาน ที่ดีมากนะครับ จนทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ พี่น้องประชาชนก็คงยังไว้วางใจในโคราชชาติพัฒนาก็เพราะว่าผลงานที่ท่านประเสริฐทำ จริงๆแล้วท่านประเสริฐควรที่จะได้ทำงานต่อ แต่ว่าท่านบอกว่าสี่ปีมาที่ผ่านมานี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ก็ วิ่งจน เครื่องไหม้นะครับจนต้อง overhaul overhaul ก็ไม่ไหวแล้ว ก็ขอพัก พอท่านประเสริฐบอกขอพักเนี่ยโคราชชาติพัฒนาก็เครียดเลยนะครับแล้วจะเอาใครลง เพราะว่า มาตรฐาน ของความเป็นนายกเทศมนตรีเมืองโคราชเนี่ย ได้ถูกสร้างเอาไว้ในสมัยท่านประเสริฐ สร้างเอาไว้สองอย่าง หนึ่ง ทำงานอย่างไม่มีวันหยุด สองเนี่ย คุณสมบัติส่วนตัวของท่านประเสริฐ ในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่า โคราชชาติพัฒนาเนี่ย ได้สร้างประวัติศาสตร์ ได้สร้างมาตรฐาน ของความเป็นนายกเทศมนตรีเอาไว้ ฉะนั้นเราก็หนักใจครับว่าใครที่จะมาลงแทนท่านประเสริฐ ในที่สุดแล้วท่านคุณหมอนรัตน์ ชาญนุกูลนะครับ จริงๆท่านก็ อายุมากแล้วล่ะ พี่หมอก็เจ็ดสิบหกได้นะฮะ แล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญถึงสองแห่ง แต่ด้วยความที่ผูกพันกับชาวโคราช แล้วก็รักชาวโคราช แล้วก็รู้ถึงภารกิจที่สำคัญ ของเทศบาลนครนครราชสีมา ว่าจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญ ให้กับเศรษฐกิจของจังหวัด และมีงานสำคัญสำคัญที่จะต้องทำให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล ฉะนั้น พี่หมอวรรณรัตน์ก็เลย ตัดสินใจนะครับ ที่จะ ผมใช้คำว่าเสียสละแล้วกันนะครับ เพราะว่าพี่หมอเองเนี่ยก็มีหลายอย่างอยู่แล้วนะครับ เป็นรัฐมนตรีมาแล้ว อายุก็มาก แต่ต้องมารับภารกิจอันหนักอึ้ง ก็เลยเสียสละด้วยการตัดสินใจ ลงเป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าคุณหมอรัตน์ได้ได้ได้เสียสละให้กับโคราชชาติพัฒนา แล้วก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังให้กับพี่น้องประชาชน ผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าส่วนตัวผมนั้น มีความมั่นใจ ในตัวคุณหมอวรรณรัตน์ ชาญนุกูลมาก ผมอยากจะบอกว่าผมมั่นใจว่าคุณหมอจะไม่ทำให้ พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล ของชาวโคราชนั้นผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่า เป็นคนโคราช แล้วก็เป็นสสมาตั้งหกเจ็ดสมัย เป็นรัฐมนตรีมาตั้งสองสมัย ฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ต่างๆที่อยู่ในตัวหมอนรัตน์เนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นประสบการณ์ที่ สามารถที่จะมาพัฒนาเทศบาลนครนครราชสีมาได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะการเป็นอดีตรัฐมนตรีเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ เมื่อกี้นี้ท่านนายกประเสริฐได้พูด ถึงโครงการ น้ำประปาของชาวโคราชเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ เรื่องน้ำประปาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เราลองนึกภาพนะครับตื่นมาเนี่ยเปิดก๊อกน้ำแล้วอ่างล้างหน้าน้ำไม่ไหล น้ำในครัวไม่ไหล น้ำในห้องน้ำไม่ไหล ไม่มีน้ำอาบเนี่ย มันไม่มีความสุขจริงๆนะครับ เรื่องน้ำประปาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ แต่ผมจะบอกว่าเนี่ยเพราะความที่ คนโคราชมี อดีตนายกเทศมนตรี มีนายกเทศมนตรีที่ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีเนี่ยช่วยได้เยอะ นะครับ พูดถึงน้ำประปาแล้วเนี่ย มันก็เป็นอะไรสักอย่างนะที่ผูกพันระหว่าง โคราชพัฒนากับชาวโคราชจริงๆ เพราะว่าโรงกรองน้ำประปาแห่งแรกที่มะขามเฒ่า ก็ท่านอดีตหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาพลเอกชาติชายตอนเป็นนายก ก็เอางบมาตั้ง เจ็ดแปดร้อยล้าน เดินท่อน้ำดิบจากอ่างเก็บน้ำลำตะคองมา เก้าสิบ กิโลเมตร เอามาที่มะขามเฒ่าแล้วก็สร้างโรงกรองน้ำ ก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้เรามีโรงกรองน้ำประปาขนาดใหญ่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบ กว่าปีมาแล้วนะ แต่เพราะความเติบโต ของเมืองโคราชความเจริญเนี่ย น้ำประปาก็ไม่พอ อาตอน ผมเป็นรองนายก ในสมัยรัฐบาลท่านทักษิณ น้ำประปาก็ขาดแคลนทั้งเมือง นะครับ ก็ได้รับความกรุณา จากท่านนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณและก็ครม.รัฐบาลชุดนั้น ก็อนุมัติงบมาให้ สามพัน ล้าน ตอนนั้นพรรคชาติพัฒนา เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลผมเป็นรองนายก ก็เลยได้โรงกรองน้ำแห่งที่สองนะครับ มาอยู่ที่ หนองบอนนะครับ เอาน้ำจากลำแชะผลิตน้ำประปาส่งมาที่อัสดาง ก็อันนั้นก็เป็นโรงกรองน้ำแห่งที่สองที่ต่ออายุ มาวันนี้ก็ไม่พออีก น้ำประปานี่เข้าครั้งที่สามนะครับ ไม่พอ ก็มาเกิดในรัฐบาลชุดนี้อีก สมัย ท่านนายกเศรษฐา ท่านนายกอุ๊งอิ๊ง ก็เพราะว่าเนี่ย ท่านเทวัญ ลิปตพัลลภ หัวหน้าพรรคชาติพัฒนา ท่านประเสริฐ ความที่เป็นอดีตรัฐมนตรี นายแพทย์วรรัตน์ตอนเป็นสสอดีตรัฐมนตรีทุกคนเนี่ยได้ช่วยประสานพลังกันเลย ในการขอการสนับสนุน จนทำให้ รัฐบาลอนุมัติเงินอีก สองพัน ล้าน มาทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาด้วยการปรับปรุงวางท่อน้ำดิบใหม่ แล้วก็จะปรับปรุงประสิทธิภาพของโรงกรองน้ำที่มะขามเฒ่าใหม่ แล้วก็จะมาเปลี่ยนท่อน้ำประปาที่ไปตามบ้านคนใหม่ ด้วยเงิน สองพัน กว่าล้านเบื้องต้น ฉะนั้นเนี่ยผมต้องการจะบอกว่าเออน้ำประปานี่ก็แปลกนะ ผูกตั้งแต่ท่านชาติชายมาผมมาหมอนรัตน์มาเทวันมาประเสริฐจนกระทั่งวันนี้ นะครับ ก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสดีๆ ผมต้องการจะบอกว่าเนี่ยเพราะว่าเรามี นายกเทศมนตรีที่ที่มีมีประสบการณ์นะครับ มีบารมีแล้วก็ความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยทำให้การประสานการช่วยเหลือหาโครงการต่างๆเนี่ยมาลงที่เทศบาลเนี่ยเป็นไปได้อย่างลงตัวเหมาะสม ฉะนั้นวันนี้ถึงแม้ว่าท่านประเสริฐไม่อยู่หมอนรัตน์ทำหน้าที่ต่อเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าการเป็นรัฐมนตรีมาถึงสองสมัย จะสามารถ มาสานต่อ งานในเขตเทศบาลได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ สำคัญที่สุดเนี่ย ความที่หมอรัตน์เป็นอดีตรัฐมนตรีสองสมัยมาเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ย มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งสำคัญนอกเหนือจากงานในเขตเทศบาล ก็คือการที่ คนโคราชเนี่ยได้ช่วยกันยกระดับ ของความเป็นผู้บริหารท้องถิ่น นะครับเราช่วยกันยกระดับว่าเราเลือกคนที่เป็นระดับรัฐมนตรีมาเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยเป็นการยกระดับผู้บริหารท้องถิ่นนะครับปกติเนี่ยไม่ค่อยมี แต่จากนี้ไปเนี่ยคือรัฐมนตรีลงมาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นจากนี้ไปอาจจะมีอดีตรัฐมนตรีที่ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมากแล้วก็ลงมาช่วยท้องถิ่นลงมาช่วยพี่น้องประชาชนมาอยู่ข้างล่างแล้วก็ใช้ประสบการณ์ใช้ connection ใช้บารมีทางการเมืองมาช่วยกันพัฒนาท้องถิ่นอันนี้ผมถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานของคุณสมบัติ ของคนที่จะเป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับจากการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีในครั้งนี้นะครับฉะนั้นก็ต้องถือว่าคุณหมอรัตน์นั้นได้ได้สร้างมาตรฐานได้ช่วยกันยกระดับความเป็นผู้บริหารท้องถิ่นให้ให้มีมากขึ้นนะครับเพื่อให้มีการพัฒนานะครับที่เกิดประสิทธิภาพต่อพี่น้องประชาชนฉะนั้นเนี่ยในโอกาสนี้นะครับผมก็ ขอฝากคุณหมอนรัตน์ ชานุกูลนะครับว่าอยากให้ท่านได้ ช่วยกัน สร้างเมืองโคราชจริงๆนะครับสองอย่างที่ผมอยากจะฝากคุณหมอนรัตน์นะครับ เรื่องแรก ก็คือ การแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในความเป็นนายกเทศมนตรีนะครับปัญหาพื้นฐานของคนในเขตเทศบาลนะน้ำประปา นะครับคำต่อ เรื่อง ขยะ นะครับโรงขยะจะจัดการกันยังไงต่อไป เรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เรื่องถนนหนทางนะครับเรื่องของการสร้าง smart city อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง นะครับหรือในเรื่องของ การที่จะ สร้างความสวยงามให้เกิดขึ้นกับเมืองนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่พี่หมอนรัตน์ก็ควรจะต้องดูแลให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการสร้างชีวิตของพี่น้องประชาชนให้มีความสุขนะครับอยู่ในเขตเทศบาลนครแล้วต้องมีความสุข แต่เรื่องหนึ่งนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ก็เพราะว่า เทศบาลนครนครราชสีมานั้นเนี่ยเปรียบเหมือน ตัวแทนของชาวโคราชเหมือนกับเป็นห้องรับแขกเป็นเมืองที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา ใครมาโคราชเนี่ยก็จะมาที่เทศบาลนครนครราชสีมาก่อนฉะนั้นเหมือนห้องรับแขกเลยเหมือนกับใครมากรุงเทพก็มาสนามบินสุวรรณภูมิก่อนความงดงามความพร้อมความทันสมัยของสนามบินสุวรรณภูมิคือตัวแทนที่จะบ่งบอกถึงประเทศไทยฉะนั้นเทศบาลนครนครราชสีมานั้นก็เหมือนกันครับใครมาโคราชมาที่เนี่ยเขาจะบอกว่าที่เนี่ยคือมาตรฐานที่เขาจะเห็นอำเภออื่น เห็นท้องถิ่นอื่นนะครับฉะนั้นการที่จะเป็นนายกเทศมนตรีนั้นนะครับผมคิดว่าถ้าพี่หมอสามารถที่จะได้ช่วยดูแลนะครับการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลก็เรื่องหนึ่งแต่ช่วยกันสร้างมาตรฐาน ของเทศบาลนครนครราชสีมา ให้เป็นเมือง ที่สามารถความมั่นใจ ความมั่นใจกับคนมาท่องเที่ยว ความมั่นใจกับคนจะมาลงทุนนะครับ เพราะต่อไปเนี่ยโคราชต้องไปอีกหลายก้าวกระโดด เดี๋ยวปลายปีนี้ มอเตอร์เวย์นะครับ เอ็ม หก ก็คงจะเปิดใช้อย่างแน่นอน นะครับ จาก สาม ชั่วโมง ก็จะเหลือ ชั่วโมงครึ่ง ต่อไป รถไฟความเร็วสูงเสร็จก็เหลือชั่วโมงกว่า ฉะนั้นวันที่สองโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเสร็จ จะพลิกโฉมของเมืองโคราช ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการลงทุน หรือการเสริมสร้างความเป็นประตูสู่อีสานจะสมบูรณ์แบบมากๆ ฉะนั้นผมมั่นใจนะครับ ว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นอีกก้าวกระโดดหนึ่ง ในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับจังหวัดนครราชสีมา ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มต้นที่ เทศบาลนครนครราชสีมา ถ้าคณะผู้บริหารสามารถพัฒนาเทศบาลนครนครราชสีมา ให้สวยงาม ให้ทันสมัย ให้มีความสะอาด มีความเป็นสากลนะครับ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นเอาไว้ นะครับ เพราะว่าเมืองโคราชนั้นก็ห้าร้อยกว่าปีนะ แล้วก็ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ทรงวาง ผังเมือง มีการพัฒนาเมืองพัฒนาคูเมือง มีความทันสมัยมาตั้งแต่โบราณกาล ฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยรักษา เอกลักษณ์ ของความเป็นเมืองเก่าแก่ แล้วก็ความพร้อมในเรื่องอื่นๆ ความโลคอล นะครับ คูคลองแต่โบราณรักษาไว้ วัฒนธรรมประเพณีนะครับ เพลงโคราชนะครับ สามล้อ นะครับ ลิเกโคราชนะครับ การแสดงวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยจะทำให้เมืองโคราชของเรานั้น มีความสวยงามและก็พร้อมที่จะรองรับการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ผมก็ขอฝากคุณหมอนัทกับทีมงานนะครับ ขอให้ทุกท่าน ได้ช่วยกันทำงานเพื่อชาวโคราชนะครับ เพื่อสร้าง ความรู้สึกว่าเราได้รับความไว้วางใจมาแล้ว ทุกคนก็พร้อมใจกันทุ่มเท ทำงานอย่างเต็มที่ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับ ผมก็ขอฝากผู้บริหารนะครับและขอเป็นกำลังใจ ให้ประสบความสำเร็จ ในการทำงานเพื่อชาวโคราชต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ตบมือดังๆกับคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภครับ